แห่งชุมชนสวนกวางตุ้งปกปักรักษา คณะกรรมการทางคณะเถานางเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน ขอบารมีจากองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ เปิงเขากงมาปอหอเฮงเฮงรวยรวยใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ปรบมือดังๆให้ท่านประธานและคณะกรรมการสักครั้งนะครับ ตบดังๆขอให้รวยเยอะๆนะครับ เปิงเขากงมาปอหอบ่วงซื่ออยู่อี สิ่งที่เกี่ยงคังบ่วงสื่อเฮง หยิกหยิกเกาเซงเจ็กปึ้งห่วงหลี ขอเชิญคณะ